ธรรมะประจำวันเช้านี้ ขออาราธนาพระอาจารย์มหานพดล สิริวัฑฒโน เจ้าอาวาสวัดพระพุทธบาทตะเมาะ อำเภอดอยเต่า จังหวัดเชียงใหม่ นำเอาธรรมะที่พระอาจารย์ให้แก่ลูกศิษย์ในทุกๆวันออกมาเผยแพร่ โดยใช้ เอ ไอ เป็นผู้ช่วยสื่อเสียงของพระอาจารย์เช่นเดิมนะครับ
หมอดารอแก้มหอม มีพระคุณเจ้าท่านหนึ่ง ท่านป่วยเป็นโรคที่หมอทางปัจจุบันหาสาเหตุไม่พบว่าเป็นโรคอะไร อาการป่วยของท่านจะมีลักษณะดูแล้วคล้ายๆกับคนเป็นโรคประสาท มีอาการมึนซึมปวดศีรษะ เป็นเช่นนี้อยู่หลายปี ฉันยาตัวใดก็ไม่ดีขึ้น พระองค์นี้โยมหมอเมได้แนะนำให้รู้จัก จึงนิมนต์ให้ท่านมาพักอยู่ด้วยกัน มีวันหนึ่งท่านได้นัดหมอไว้ว่าจะไปพบ อาตมาจึงได้ไปกับท่าน เพราะมีธุระบางอย่างที่ต้องทำในเมืองเชียงใหม่ ในระหว่างทางนั้นได้แวะสถานที่ของหมอดอรอแก้มหอม โยมคนนี้มีความรู้ความสามารถในเรื่องของการใช้กัญชามาเป็นเวลานาน ได้ไปตั้งรกรากอยู่ที่ประเทศอเมริกาหลายปี และได้กลับมาสร้างสถานที่แห่งนี้เพื่อใช้เป็นที่ช่วยเหลือคนในเรื่องของการรักษาโรคต่างๆ ในขณะที่ไปเยี่ยมสถานที่แห่งนี้ ดอรอแก้มหอมได้เดินทางไปอเมริกาเมื่อตอนเช้าวันนี้เอง จึงฝากให้โยมสองคนคอยต้อนรับและดำเนินการช่วยเหลือพระคุณเจ้าในเรื่องของยารักษา เมื่อได้ไปถึงหมอผู้หญิงคนหนึ่ง ดูการพูดจาเป็นคนเปิดเผย มีมิตรไมตรีอันดี มีความจริงใจเหมือนกับคนที่เคยรู้จักกันมานาน โยมคนนี้ได้ถามอาการของพระคุณเจ้า ท่านได้เล่าถึงเหตุการณ์ต่างๆ โยมได้ฟังแล้วนึกขำขึ้นมา แล้วหัวเราะออกมาอย่างไม่ปิดบัง เสียงหัวเราะของโยมผู้หญิงคนนี้ดังมาก ยังไม่เคยเห็นผู้หญิงคนใดที่เสียงดังขนาดนี้ นี่แสดงถึงความจริงใจที่เปิดเผยออกมา จากนั้นก็ได้ให้ยาสมุนไพรที่ทำมาจากกัญชากับพระคุณเจ้าได้ไปใช้รักษาตนเอง ดรแก้มหอมได้รับฉายาว่าแม่มดแห่งกัญชา เป็นผู้ที่มาบุกเบิกประเทศไทยให้กัญชาถูกกฎหมายในเรื่องของการรักษาโรคในสถานที่รักษาเมื่อได้เข้าไปในห้องมีหุ่นผู้หญิงสองคนยืนอยู่ลักษณะเหมือนแม่มดในเทพนิยาย ถ้าคนขวัญอ่อนอาจจะตกใจได้ เป็นสถานที่ที่อยู่แล้วค่อนข้างจะน่ากลัวสำหรับคนที่ไม่ชอบ ดูเหมือนเป็นดินแดนแห่งแม่มดมีความลี้ลับอยู่ในนั้น เมื่อมีโอกาสได้มาดูสถานที่แห่งนี้ ทำให้เห็นว่าการรักษาโรคนั้นมีอยู่หลายอย่างหลายประการ จุดมุ่งหมายก็เพื่อที่จะให้คนป่วยไข้ไม่สบายมีสุขภาพที่ดีขึ้น คนเหล่านั้นเมื่อมีอายุมากขึ้น ความเสื่อมไปของร่างกายย่อมเป็นไปตามธรรมชาติของมัน จะหลีกเลี่ยงนั้นเป็นสิ่งที่ยากยิ่งนัก ดังนั้นการป่วยไข้ไม่สบายจึงเป็นเรื่องปกติที่เรานั้นควรรักษา แต่เมื่อถึงเวลามันก็ต้องเสื่อมสลายไปเป็นของธรรมดา ไม่มีใครจะหลีกเลี่ยงไปได้เลย ดังที่กล่าวไปหลายครั้งแล้วว่า สิ่งทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่ มีใจเป็นประธาน สำเร็จได้ด้วยใจ ถ้าใจของเราดีแล้วทุกอย่างก็จะดีหมด ถ้าใจเราไม่ดีทุกอย่างก็ไม่ดีเช่นเดียวกัน ให้เรานั้นจงมีสติอยู่กับปัจจุบันให้มากที่สุด การที่เราจะได้พบใครไม่มีคำว่าบังเอิญ ในโลกนี้ เมื่อจะได้พบใคร ถึงเวลาก็จะได้พบปัญหา ถ้าเกิดขึ้นมาแล้ว ย่อมสามารถที่จะแก้ไขได้ ด้วยสติปัญญาของเรานั่นเอง เมื่อจิตเราเกิดความสงบ เราย่อมสามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างถูกต้อง และแน่นอนไม่ต้องให้ใครมาช่วยเรา เรานั่นแหละเป็นผู้ช่วยตัวเราเอง ให้มีความสะอาดเบิกบาน และแจ่มใส ให้มีความสุขอยู่ภายใน จิตละวางได้ย่อมมีความสุขเป็นอย่างยิ่ง จะหาสุขใดเสมอเหมือนนั้นไม่มีอีกแล้ว วัฏสงสารมันยาวไกลนัก จงเร่งทำความดีสร้างความดี เพื่อชีวิตของเราที่มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป มียาดีก็ต้องมีหลายๆอย่าง มีหนทางรักษาตนในหลายสิ่ง งดอาหารของแสลงอย่างแท้จริง ทำจิตนิ่ง ภัยที่มีย่อมน้อยลง ยาไม่ดี แต่ถ้ามีปัญญาช่วย ย่อมอำนวยให้สำเร็จดังประสงค์ ใช้อาหารธรรมชาติให้ฝึกปรง ชีวิตคงได้ดีที่รู้จริง พระมหานพดล สิริวัฒน เจ้าอาวาสวัดพระพุทธบาทตะเมาะ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด